กาญจนบุรี ประชุมเตรียมการรับผู้แทนพระองค์ พลเอก ไพบูลย์ คุ้มฉายา องคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพวงมาลา เนื่องในวันที่ระลึกทหารผ่านศึกเวียดนาม ประจำปี 2567 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ณ ห้องประชุมแควใหญ่ ชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี มอบหมายให้นายวุฒิพงษ์ สุภัควานิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในการประชุมเตรียมการรับผู้แทนพระองค์ พลเอก ไพบูลย์ คุ้มฉายา องคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพวงมาลา เนื่องในวันที่ระลึกทหารผ่านศึกเวียดนาม ประจำปี 2567 พร้อมด้วยพันเอก จิรชัย ชูช่วย รองเสนาธิการ กองพลทหารราบที่ 9 พันเอก สรกิจ จีนสมุทร รองเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ 17 นายบัณฑิต พรหมทอง หัวหน้าสำนักงานจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ทหาร ตำรวจ หน่วยงานภาครัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุม เนื่องด้วยจังหวัดกาญจนบุรีได้รับแจ้งจากสำนักพระราชวังว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลเอก ไพบูลย์ คุ้มฉายา องคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพวงมาลา เนื่องในวันที่ระลึกทหารผ่านศึกเวียดนาม ประจำปี 2567 ณ บริเวณอนุสาวรีย์แห่งความกล้าหาญและเสียสละของทหารไทยในสมรภูมิเวียดนาม ณ ค่ายสุรสีห์ กองพลทหารราบที่ 9 อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ในวันอาทิตย์ที่ 21 กรกฎาคม 2567 เวลา 10 นาฬิกา สำหรับการประชุมในครั้งนี้ เป็นการประชุมเพื่อให้การเตรียมการรับผู้แทนพระองค์ พลเอก ไพบูลย์ คุ้มฉายา องคมนตรี เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และสมพระเกียรติ และมีความปลอดภัยสูงสุด จังหวัดกาญจนบุรีจึงมีคำสั่งมอบหมายภารกิจการรับผู้แทนพระองค์ อาทิ ฝ่ายอำนวยการ ฝ่ายสถานที่ ฝ่ายความปลอดภัยและการจราจร ฝ่ายการดำเนินงานไฟฟ้าและการสื่อสาร ฝ่ายการแพทย์ และฝ่ายพาหนะ เป็นต้น ข่าว News24 กาญจนบุรี ชุติการ ไหลวาริน รายงาน